โอ้ ว่าสมเด็จเอ๋ย พระปิตุเรศ เรื่องเด็ด เบื้องฟ้า ในราศี สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วยปกป้องตัวลูกด้วยเถิด เสด็จพ่อเสด็จแม่ ขอให้ความฝันของลูก อย่าได้เป็นความจริงเลย ช่วยลูกด้วยเถิดนะ แผ่บารมี ให้โลกนี้พ้นภัย ในความฝัน สาธุ
สั่งลา
จงช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
จะรีบตาย
ให้ออกจากตัวข้าพเจ้า ขอให้ความฝัน กลับกลายเป็นสิ่งดีด้วยเถิด พี่นาง
สั่งลาเรียบร้อย เออสบายใจดีหรือยังคะน้องหญิงของพี่
ดีขึ้นมากเลยเบคะ หม่อมฉันขอบพระทัยพระพี่นางมากเลยนะถ้าพระพี่นางไม่พาหม่อมฉันมาในวันนี้หม่อมฉันคงไม่สบายใจไปอีกนานเลยเบคะ
นี่สุมายารู้ไหมเมื่อยามที่พี่นะไม่สบายพระทัยนะ พี่ก็จะมาสักการะกราบไหว้ที่นี่แหละเป็นที่พึ่งทางใจของพี่เองเป็นไงบ้างรู้สึกสบายเนื้อสบายตัวสบายใจขึ้นเยอะแล้วใช่ไหม
ดีขึ้นแล้วไหมคะ แต่พระพี่นางไหมคะ
อืม
หม่อมฉันว่าตอนนี้ มันก็มืดค่ำแล้วหม่อมฉันว่าทั้งสองคน รีบกลับวังหลวงกันเถอะไหมคะหม่อมฉันกลัว
ขอเวลานิดหนึ่งนะครับกลับขอบคุณครับ มอบรางวัลให้กับดาวร้ายฝ่ายหญิงน้องเนตรครับ
นะเพคะพี่นางกลับเมืองหลวงเถิดนะ
สุมายา เราจะรีบกลับไปไหนล่ะ แหม นานๆทีพี่จะได้มากับเจ้าสองต่อสองเพราะปกตินั้นน่ะจะมีนางสนมอะคอยล้อมรอบกับพี่รำคาญมากเลยแต่วันนี้เป็นโอกาสดีที่พี่เนี่ยได้มากับเจ้า ไม่ดีเหรอน้องหญิงอย่าเพิ่งรีบกลับไปนะ ดูนั่นสิดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนานแล้วที่พี่กาวินเองนะไม่ได้มาที่นี่อย่าเพิ่งรีบกลับ
ก็ได้เพคะ
อยู่ดูดอกไม้ก่อน โอ๊ย สุมายา
อะไรไหมคะพี่นาง
เจ้าเห็นไหมตรงชะง่อนหน้าโอ้ยดอกกล้วยไม้โอ้ยระยาสวยมาก
สวยจังเลยเพคะ
ตายแล้ว แต่พี่เองเนี่ยไม่เคยเห็นดอกไม้อะไรสวยขนาดนี้เลย สุมายา พี่ไม่เคยขออะไรจากเจ้าเลย พี่ขอให้เจ้าเนี่ย เอื้อมไปหยิบดอกไม้ดอกนั้นกล้วยไม้ที่มันห้อยระยะเนี่ยเอามาให้พี่ได้ไหม
แต่พี่นางเพคะ มันน่ากลัวนะคะพี่นางดูสิเพคะ มันเกินเอื้อมหม่อมฉันหม่อมฉันทำไม่ได้หรอเพคะ
แต่พี่อยากได้นะพี่อยากจะเอาไปประดับประแจกันในห้องส่วนตัวของพี่พี่อยากได้จริงๆนะน้องหญิงดอกกล้วยไม้ดอกนั้นน่ะพี่อยากได้อะเอ้ยพี่นะอยากได้อะอยากได้อยากได้อะอยากได้อะ
อะไร อะไร อะ ก็ได้เพคะพี่นาง ใจเย็นๆก่อนสิเพคะถ้าอยากได้ผมฉันเก็บให้ก็ได้
จริงเหรอ
แต่พี่นางต้องสัญญานะพี่นางต้องจับมือหม่อมฉันไว้แน่นๆอย่าปล่อยมือหม่อมฉันเด็ดขาดนะเพคะหม่อมฉันกลัว
อ๋อ ได้เดี๋ยวพี่กาวินเนี่ยจะจับมือน้องให้แน่นๆเลยเจ้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จะดูความปลอดภัยให้
ขอพระทัยเพคะอยากได้
นั่นไง
เห็นว่าน้องอยาก
ดอกนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงชะง่อนเลย
ได้
พี่นาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงแม้ว่า
จับหม่อมฉันไว้แน่นๆนะ
เดี๋ยวพี่ดึงไว้นะเดี๋ยวพี่ดึงเอาไว้
จะสุดเอื้อม
ยังไม่ถึงเลยเพคะ
เจ้าไม่ต้องห่วงอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวนะอีกนิดใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวโทษเดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะสุมายา
พี่นางขออีกนิดเดียว พี่นางมันยังไม่ถึงเลยเพคะ
กาวิน อ๋อกาวิน ว่าอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อ๋อฉันบอกว่าอะไรเนี่ย
อ๋อ
อุ้ยตกอกตกใจหมด
ไอ้นึกว่าเห็นหลานพี่โอ้โหกาวินจ๋าเก่งมากไม่มีใครเก่งเกินกาวินเมียพี่อีกแล้ว
มาแล้วไม่ให้ต้องให้เสียง ฉันบอกขอโทษนะ
เราจะสุขสบายกันทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องตกต้องเป็นของเราดีไหมกาวินเออไม่ดีใจเรื่องอะไร
ดีคำลน ดีใจบ้าบอเลยล่ะฮะ
ไม่อะ
ดีใจซะที่ไหนล่ะ สิ่งที่ฉันต้องทำในครั้งนี้นั่นก็คือ ฉัน ต้องปลอมตัวเป็นสุมายาเพื่อไปแต่งงาน กับองค์กษัตริย์บาสลองนี่ล่ะ
แต่งงานไอ้บาสลองเหรอ
เอาแล้วครับนี่เกิดความหึงหวงซะแล้ว
ทำไม นี่เธอทำแผนการของเราเสร็จนะพอมันสำเร็จแล้วเธอจะทิ้งฉันไปแต่งงานไอ้บาสลองเหรอ
จะทิ้งบ้าบอเลยล่ะฮะ
หมายความว่ายังไง
เธอไม่ฟังล่ะฟังเหตุผลฉันก่อนแซ่
เหตุผลก็คืออะไร
ฉันมีเหตุผลที่ฉันต้องทำแบบนี้แต่เธอลืมไปแล้วเหรอฮะสุมายาเนี่ยก็มีพระคู่มั่นองค์กษัตริย์บาสลอง แล้วลองนึกนึกดูสิถ้าหากว่าพระคู่มั่นองค์กษัตริย์บาสลองก็ยกขันหมากมายังเมืองเราแล้วไม่เจอสุมายาจะทำยังไงศึกสงครามก็ต้องเกิดขึ้น ฉันเนี่ยจำเป็นจึงต้องปลอมตัวเป็นสุมายาเพื่อแต่งงานไง แล้วเราทั้งสองก็จะได้ครองทั้งสองแผ่นดินเธอไม่ดีเหรอไม่ดีใจเหรอแผนการของฉันเนี่ย
อืม เรา กาวินกาวินพี่ก็ว่าพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วพี่ขอโทษนะอืมมาไม่เอานะอืมเดี๋ยวสองดอกนะ
โอ้โห
กาวินจ๋าไม่เอาสิพี่ขอโทษไม่ใครจะไปรู้ว่ากาวินเมียพี่จะเก่งอะไรฉลาดหลักแหลมขนาดนี้
เธอไม่ฟังเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้กาวินจ๋า พี่จะทำตามแผนการที่เจ้าบอกและสามเดือนพี่จะรอฟังข่าวดีนะกาวินนะ
สามเดือนฉันจะส่งข่าวมา ไม่ต้องห่วงนะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานเดี๋ยวฉันกลับมาหาเธอแน่
เมื่อก่อนจะจากเมียจรโปรดฟังผัวก่อนเมียจ๋า
นี่ครับ
อืม อยาก
ถ้าจะเปลี่ยนชู้คู่ขา
รู้แล้วว่ารักกับหมอปล่อยเถอะ
โปรดฟังที่ว่าเอาไว้ ตรงนั้นที่ผัวเคยจูบตรงนี้ผัวรูปผัวครำ โอ้เมียจ๋าแม่จงจำทุกอย่างผัวห้ามไม่ให้ โอ้โอ้น้องพี่วันนี้ต้องพรากจำเป็นต้องจากดวงใจ โชคดีนะกาวินสามเดือนพี่จะรอคำตอบจากน้อง
นี่ครับ อีกสามเดือนที่จะกลับมาเจอกันครับพี่น้อง